ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ อันนี้ก็สายงานตัวใหม่นะครับ ที่หนองจับเต่าสัตหีบนะครับ อันนี้ความยาวที่ เจ็ดสิบสอง เมตรนะครับ ความสูงที่เมตรห้าสิบนะครับ ไม่รวมรากฐานนะครับ รากฐานจะที่ เจ็ดสิบ เซนนะครับ ครับ อันนี้เสริมเหล็ก ดี บี นะครับ ที่ ดี บี ยี่สิบห้า มิลนะครับ เหล็กนอนที่เหล็ก สิบสอง มิลนะครับ ทุระยะ ห้าสิบ เซนนะครับ อันนี้ อันนี้ระยะห่างที่ สอง เมตรนะครับ เหล็ก ดี บี เหล็กแนวตั้งนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยครับ ช่างนุพัทยานะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเทฐานนะครับ รากฐานนะครับ โดยที่เทเองนะครับ เป็นปูนมอร์ต้านะครับ อันนี้เป็นปูนทรายนะครับ เทเองนะครับ อันนี้ ก็ขอฝากผลงานนะครับ ช่างนุพัทยาครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันจะฝากงานจะเสร็จนะครับ อันนี้ครับ สวัสดีครับ